ชาไทยชาชัก แก้ว วันนี้สีแดง แม่ค้าใส่เสื้อสีแดง ไหล ใส่กลับไปกลับมาถุงเท้านี่ก็ต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับ ใส่ถุงเท้า โอ้หอมมากเลยอ่ะ นะครับ หอมมากหอมมาก ชาไทยชาชักนะครับ เทกลับไปกลับมาเทกลับไปกลับมา เข้มไม่เข้มดูหน้าแม่ค้านะ แม่ค้าไม่ยิ้มเลย เข้มมากชาชัก ชาชักชาไทย สีเข้มสวยงามมากเลย หอมมากเลยนะ บิด บิดบิดนะครับ โอ้ สุดยอด <laughs>
แต่ว่าใส่โบราณไปอีกว่าดิ
เออขอบคุณครับ
อันนี้จะเป็น ชามะนาว
อ๋อเหลือชามะนาวยังไม่ชงเนาะครับผมอันนี้คือชามะนาว เมนูชามะนาวนะครับ ใส่น้ำร้อน หกหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ไม่พอก็ชักใหม่
ชามะนาวต่อวัน
ตวงใส่อย่างดีนะครับ ชามะนาว เติมน้ำเปล่า อ๋อ เพิ่มความเข้มของน้ำชาเข้าไปอีก ใส่ถุงเรียบร้อยครับ
เนี่ยมะนาวไม่ได้ มันไม่ได้กรอง มันไม่มีที่บีบกรอง มันจะเป็น
อ๋อ มะนาวสดเลยนะครับ ชามะนาว
มะนาวใช้เป็นมะนาว
เมนูเย็นๆเรียบร้อยแล้ว
อ้วน วันนี้เธอ